คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวง ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ของคนที่เกิดในวันอังคาร มาดูกันว่าคนในวันอังคารนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยค่ะ คนวันอังคารพฤศจิกายน 2566 เป็นอย่างไรอะสับสดๆกันนะใบแรกมาก็ต้องบอกเลย ชีวิตกำลังจะออกจากจุดที่มันไม่ใช่ จุดที่มันไม่โอเค จุดที่เป็นความทุกข์ความเสียใจความไม่สบายใจ ต้องบอกเลยว่าในเดือนพฤศจิกายน 2516 คุณจะได้ออกจากอะไรที่มันไม่โอเคแล้วนะคะ ไปสู่จุดที่โอเคกว่า จุดที่ดีกว่านะคะ ต่อมาค่ะ ในเรื่องของสุขภาพต้องบอกว่าสุขภาพระวังเรื่องของหกล้มหกลุกเนาะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้นะคะระวังนิดหนึ่งต่อมาการเงินรายได้ทรัพย์สินค่ะ การเงินรายได้ทรัพย์สินต้องบอกว่ายิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้นะคะความพยายามของคุณจะทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วขยันเข้าไว้การเงินจะคล่องตัวเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้าง เพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างต้องบอกว่าดีมากนะมีหลักมีฐานมีความมั่นคง สามารถช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู สนับสนุนนะหรือว่าพึ่งพาอาศัยได้นะถ้าคุณติดขัดมีปัญหาอะไรก็ต้องบอกว่าเพื่อนฝูงพี่น้องพร้อมที่จะช่วยเหลือ support แล้วก็พยุงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ต่อมาในเรื่องของ ความมั่นคงของคุณเป็นอย่างไรนะดูจากพลังงานอย่างที่บอกไปเลยค่ะ เรื่องของการงานการเงินความมั่นคงของคุณ มีโอกาสจะมั่นคงได้จากการลงมือทำหรือการทำงานนะความขยันหมั่นเพียรคุณจะสามารถสร้างหลักสร้างฐาน สร้างความมั่นคงของชีวิตของตัวคุณเองได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นแล้วลงมือทำให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี มีโอกาสที่จะมั่นคงบ้านรถที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆ มีโอกาสมีเป็นของตัวเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักนะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักก็ต้องบอกว่าพึ่งพาอาศัยได้ อยู่ในโอวาทแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมคุณดีด้วยนะมีโอกาสที่จะช่วยผลักดันส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินให้เจริญก้าวหน้าได้ดีนะคะหรือเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองมาให้นะคะ ต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคมีไหม ปัญหาอุปสรรคดูจากพลังงานถามว่ามีไหมมีแต่ต้องบอกว่าปัญหาอุปสรรคเนี้ยมันเป็นแค่สิ่งใหม่ๆบททดสอบนะคะซึ่งตัวคุณเองค่อนข้างที่จะมีพลังนะในการศึกษาเรียนรู้ในการพัฒนาตัวเองในการขวนขวาย แล้วก็พัฒนาชีวิตให้เจริญก้าวหน้าอยู่แล้วความมุ่งมั่นความตั้งใจสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณมีโอกาสที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วก็ได้รับชัยชนะอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนืออุปสรรคอยู่เหนือ ศัตรูทั้งปวงนะคะแล้วก็สามารถทำอะไรต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีและประสบความสำเร็จด้วยนะคะต่อมาในเรื่องของคู่ครองเจาะลึกกันสักหน่อยถ้าโสดอยู่เนี่ยดูจากพลังงานต้องบอกว่าโอกาสที่จะมีคนเข้ามามีนะแต่ว่าก็ อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะถ้ายังไม่เปิดใจก็ดีเราค่อยๆเลือกไปไม่ต้องรีบร้อนนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะดูจากพลังงานเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงเวลานี้ก็อาจจะยังคลุมเครืออยู่แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณมีสิทธิ์เลือกและมีช้อยส์มีทางเลือกนะอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเลือกทางไหนแค่นั้นเองส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้อาจจะเติมความหวานให้กันหน่อยจะดีเพราะเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างหรือเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างทำงานนะหาเงินกันจนลืมใส่ใจหรือว่าลืมดูแลจิตใจกันและกันเพราะฉะนั้นเติมความหวานแล้วเริ่มเติมก่อนเลยเดี๋ยวเขาเติมตามนะต่อมาค่ะอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคที่ต้องระมัดระวังอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างคือเรื่องของการเงินดูเหมือนจะมีคนมาขอยืมเงินยืมตังค์หรือมีคนมาขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างจากคุณนะเพราะฉะนั้นช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดคุณ ต้องการนะความช่วยเหลือจากใครหลักๆขอให้อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพึ่งตัวเองก่อนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่ต้องรอคอยความช่วยเหลือจากใครเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของความสำเร็จกันบ้างในเดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จหรือเปล่าต้องบอกว่าโอกาสในการประสบความสำเร็จมีนะคะมีนะดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีเลยที่จะประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะหนักหน่อยนะแต่ถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอนเพราะคุณเก่งกว่าที่คุณคิดและเก่งกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของการงานกันบ้างการงานดูจากพลังงานต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้เพิ่มเงินเดือนนะคะมีโอกาสที่จะได้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นหรืออยู่ในจุดที่สูงขึ้นยินดีด้วยนะคะต่อมาค่ะโชคลาภกันบ้างมีโชคมีลาภไหม โชคลาภมีโอกาสมาแบบฟลุกๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันไม่ทันตั้งตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีคิดดีพูดดีทำดีสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆค่ะแล้วโชคลาภจะมาแบบสายฟ้าแลบมาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะสุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือความประมาทนะจะพังหรือจะปังก็ขึ้นอยู่กับความประมาทของตัวคุณ ถ้าเกิดว่ามีสติในการใช้ชีวิตไม่ประมาทเนาะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรอบคอบด้วยความละเอียด มีโอกาสที่ชีวิตจะเดินก้าวหน้าไปอย่าง ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณประมาทนะมันอาจจะส่งผลให้คุณพลั้งพลาดพลั้งเผลอแล้วก็ทำให้ตัวคุณเจ็บตัวได้ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทไม่ดีนะคะโอเค และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาว วันอังคารนะคะในเดือนพฤศจิกายน 2566 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ และก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย